เอายับมาพี่เอ้ย
ไม่อันไหนอันไหนอันไหน อันชื่อ
โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยชัดแล้วอันนี้ อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆบ่ลงพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่แบบยังคือเก่าอยู่
น้ำร้อนยังออกเก่าอยู่
น้ำนองก็ยังออกคือเก่าคือเดิม
ยังคือเก่าเบิ่ง
นี่อันหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำนี่เจ้าบ่เป็นคนเฮ็ด แม่แต่เจ้าน่ะเนาะ เข้าให้น้ำให้อยู่
อาเกนเลย
คอยแล้ว <laughs> ล่มได้นักได้ฮะ
เอออบิดกระบอกโอเค
อ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
Hello. Bye. Where you go? Where you go?
ฮัลโหล
โอเคเซปน
<laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วสองตาง่ายเราปั่นรถถีบ
เข้ามาห่มพี่ก่อน สองตายายเนาะเป็นพี่น้องทางต่างประเทศ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเป็นมือที่สองแล้วพี่น้องเนาะทางหมู่เสียงแล้วก็พร้อมด้วยทางทีมงานเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ก็ตื่นเช้ามากะวิ่งมาหาพี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นครอบครัวของทางแม่น้องสมใจแล้วพี่น้องเด้อเนาะ ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะเข้ามาหับมาชมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าทางบ่เสียงพี่น้องเนาะถือว่าเป็นอีกเคสหนึงพี่น้องเอ้ย อ่าล่าสุดที่ผ่านมาก็เฮาได้พาเพิ่นไป อ่าห้องหมอเนาะห้องหมอเมืองเซโปนนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่ามามื้อนี้ก็เพิ่นได้ออกจากห้องหมอแล้วเนาะถือว่าประมาณอาทิตย์ปลายแล้วล่ะพี่น้องแต่แต่แต่ปีที่แล้วเนาะนี่ก็เป็นปีใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่าบ่เสียงก็สิมาถามอาการเบิ่ง อ่าเพิ่นได้ใส่ยาใส่หยังไปแล้วพี่น้องเอ้ยมาถามเบิ่งนำกันอีกทีนึงเนาะ อ่าจะเกิดสาเหตุหยัง อ่าเดี๋ยวไปถามน้ำเจ้าของเราอีกทีนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเอาจังใดก็ก่อนอื่นพี่น้องเนาะบ่เสียงก็ต้องขอบคุญขอบคุณทาง อาแม่ใจดีเด้อเนาะอยู่ทางประเทศแคนาดาพี่น้องเอ้ยเนาะที่ได้มอบหมายให้ทางบ่เสียง อ่าเป็นสะพานบุญให้เนาะมื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงก็จะมาอัปเดตถามไทยเบิ่งบ่เสียงก็มีแนวอยู่แนวกินแนวอยากมามอบให้ทางครอบครัวเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเนาะมอบบำรุงอ่าเป็นนุ่มนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาพุ่นละบัดนี้ไปครับไปชมเบิ่งนํกันพี่น้องเนาะอยู่ อ่าบ้านบ่ช่างใดอันนี้บ่เสียงก็จำบ่ได้เลยจำยากจำช้าหรอบ้านเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปเบิ่งตัวจริงนํกันพี่น้องพวกเราก็นั่งอยู่กก ห่มกกหมากกระทันเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย สบายดี โอ้ยเป็นแนวใดเด้เนาะพี่น้องเอ้ย
เก่าแล้ว
คือเก่า
โดย
ปีใหม่ก็ยังคือเก่าอยู่
โดย
อืมเบิ่งขออนุญาตเด้อ โอ้ใช้อันทั้งลูกๆได้ไปเสเบิดน้องบิ๊ก
น้องบิดอยู่เหือด
เออ หน่อยใช้เอิ้นน้องบิ๊กลงมาอยู่หามาเบิ่งพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่
ไปได้ แซงตะกี้
ใช่หรอบ่ น้องบิ๊กกะ
แซงไง
ย่างได้หรือบ่น้องบิ๊กกะ
ย่างบ่ได้
ฮะ
ย่างบ่ได้เลยย่างโนดิ ย่างก็
เอา
นางใบอูบมัน
คือว่ามาเมื่อนั้นคือว่าย่างได้แล้วเป็นอย่างอีกนะ
เลย
เป็นอีกแล้วบ่
เป็นอีกเฮาพาอีก ผ่าตัดอีกมัน
อ่ะน้องบิ๊กนะ
เลย
ไปหาหมออีกแล้วบ่
โดย
โอ้ คือว่าจังซั่นบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ว่าเศร้าแล้วเนาะ
ไหนบ้าง
โอ้อายับมาพี่ล่ะเจ้านะให้อ้ายเจ้ามานั่งมองนี่
ป้างเตือนนั่น
อายับมาว่าพี่เจ้านะ นะบอกให้ลูกเจ้ายับไปผู้เอ้ย
đã bên kia
ให้ให้น้องบิ๊กนะมาผู้ผู้มาเลยพี่น้องเอ้ย อายับมา พี่เอ้ย
này anh này anh này anh này này chứ
โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ยชัดแล้วอันนี้ อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ สบายดีล่ะ สบายดีป้าลุงนะโอ้ย
อืม
โอ้โดยโดย ไปหาหมอมาอีกสมบ่อันนี้นะ
โดย
โอ้นึกว่าสีเศร้าเลยเป็นโอ้ยเนาะก็ยัง อันนี้อยู่ โอ้โดยเอาล่ะเบาเสียงโทรศัพท์ให้เบาเสียงหน่อยเด้อ บอกเพิ่นเบาเสียงโทรศัพท์หน่อยนะ
Ai thiệt ai đây trong quay nó đây
อืมๆโดย เป็นน้ำนองออกอีกสมบ่อันนี้นะ
นั่นนั่นอะไรมันปาเป็น
บ่ล่ะ
เป็นเลือด
เป็นเลือด
เลย มันออกเลือด
เป็นแผล
มันป่องป่องมันจะออก
เป็นแผลเป็นหยังก็ล้างเรียบร้อยแล้วบ่นี่นะ
โดยล้างแล้ว
ล้างเลยเนาะ
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนที่แรกเขาคิดว่าลูกสิเศร้าสิหายสินั่นแหละว่าสิมาต่อให้แม่เพิ่นนี่แหละผู้ปกครอง ว่าสิให้ดีให้เศร้าแล้วมาทางลูกอีกบัดนี่ กลับมาอีกคือเก่าอีกจะคิดว่าจังไดแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เจ้าย่างบ่ได้เลยสมบ่ล่ะตอนนี้เจ็บได้บ่
บ่ ย่างบ่ได้
หื
ย่างบ่ได้
ย่างแบบขึ้นเฮือนขึ้นซานจังซี่ก็ย่างบ่ได้บ่
โดย
โอ้ เนาะว่าสิได้ไปโรงเรียนน่ะบ่ได้ไปซ้ำบัดนี้
มันเป็นสองแพรบ่บัดนี้น้องเรานี่
เลย
บาทสองบาทบ่
เลยช่องบ้าน
สองสองบาทเลยแม่นบ่
เพราะว่าบ่พูดสังเกตเห็นบาทเพิ่งแห้งแล้วบ่เสีย
คล้ายๆว่าต่อลงอีกเนาะ
เลย นี่นี่
อ๋อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นบ่แผลนะ
เลยตัวนี้
อืม มันก็เริ่มแห้งเลยได้นี่เนาะ
แห้งแล้วมันคือย่างบ่ได้ถือเอ็นถือหยังบ่
เออ เจ้าว่าเอ็นถึกเอ็นถึกตึงหยังบ่จักอย่างบ่จักเลาะนะ
จักแล้วเขาก็
แต่ว่าแผล
เจ็บบ่อำเจ็บบ่
โดย
เจ้าเจ็บเจ้าเจ็บอาการนี่แบบแล้วล่ะมันมันเจ็บนะสาเหตุมันนะ
น้อง
หึ
เมื่อย เมื่อยว่ะ
มันว่าเมื่อยเรา
เวลา
ย่างนักบ่ได้เลย
เวลาย่างนี่เจ็บบ่
โดยเจ็บ
เอ็นนั่นแหละเนาะบ่บุญเนาะ เอ็นตึง แต่ว่าแผลนี่แห้งเลยได้ โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้าลองเหยียดขาเบิ่งหำเหยียด
ใช้ลองเหยียดเบิ่งอยู่ฮะ
มาใช่ก็จะ
ได้บ่ เหยียดเหยียดแบบว่าตัวเองจังซี่บ่ได้
อาไม่มายวดลองไหม
ฮะ
ยืนซื่อได้บ่
ได้ยืนซื่อๆอ้าว
ลองกู้เบิ่ง
ป้าเหรอ
บ่ได้แล้วเจ็บบ่จัก
โอ้เจ็บแห้งบ่ล่ะ ฮะ
หาว่านอน
ทางเอื้อยแน่น้องใบพี่ได้เพิ่นอุ้มไปอุ้มมาอยู่
เอื้อได้รับลำบากเนาะ
เออ
แม่ อันนั้นน่ะ
เออคันยืนตึงๆจังซี่น่ะ เอออ่านั่งลบก่อนสลับอันนี้โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดแนวใดบ่เสียงกะ
อันนั้น
อ่าบ่แม่นแพทย์แม่นหมอเนาะมีแต่ให้คำแนะนำแล้วก็
เลย
เอ่อพาไปรักษาแล้วก็มาก็ยังบ่หายบ่เซาอยู่
เขา อืม
เนาะเอาวันนี้พี่น้องมาต่อทั้งแม่บัดนี้
อืมอันนั้น
อมยังล่ะนั่นน่ะ
คือ
อมปีกไก่ว่าแล้วเจ้าก็ได้ อันน่ะ ทางเอื้อยเจ้านี่ ทางแพทย์หมอเพิ่นนี่คือเพิ่นใช้ยาตัวนั้นน่ะฉีด หลายเติบแล้วเนาะ
เลย
แต่ว่า บ่ลงพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บ่แบบยังคือเก่าอยู่
น้ำร้อนยังออกเก่าอยู่
น้ำนองก็ยังออกคือเก่าคือเดิม
ยังคือเก่าเบิ่ง
บ่ได้แบบว่าซ้ำแบบ เอาง่ายๆซะซ้ำบ่ได้ไปเลยน่ะเนาะเอา มันก็ยัง
หาใส่น้ำเกลือแหละน้ำเกลือก็บ่ใส่น้ำเกลืออีก
อืม ก็
หาซื้อน้ำเกลือจะหาใช้
ก็ยังคือเก่า
มันคือเก่า
โอ้พี่น้องเอ้ยแมงวันตึกโผล่ๆอยู่โพด น้ำนองยังชึมออกอยู่อันนี้เนาะ
เลย
อืมแต่ว่าเจ้านี่ตัวนี้บ่ได้มียาหยังกินนี่บ่
บ่
หรือว่าคันกินก็คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าเราบ่นั่นได้ จักสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ถ้าบ่เชียงมาเห็นจังซี่ก็ คือพาไปหาหมอแล้วก็ทางแพทย์เพิ่นก็บอกว่าเราฉีดยาใส่ อ่านี่แหละแผลตัวนี้แหละเอาออกมาอีกนะเอ้ยแผลเจ้าดึงออกมานอกพี่
เลย
เนี่ยมันมันบ่แบบได้ได้พี่น้องเอ้ย ก็มีแต่เบ่งแต่ว่ายาถ้าว่าใส่ถึกแล้วนี่มันมันสิแบบลงนี่มันก็ยังไข้เนาะ
แม่น
เออมันก็ยังไข้อยู่แต่ว่า
เป็นกระดานแล้วนะเนี่ยเนาะ
เอาคล้ายๆว่า
เลย
ตามหมอเสียงเบิ่งนี่อ่าทางคือแพทย์แพทย์เพิ่นบอกนี่มันจะเป็นเนื้อซีนโป่งเลยกระดัน กระดันแข็งโตนะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็จะมีน้ำนองแบบว่าอ่าคอยซึมออกทีละจุดจังซี่แหละ แล้วมันมันแบบยากบัดนี้มันบ่แม่นแบบว่าเนื้อเนื้อนองอยู่ข้างในเป็นผงนะแต่แบบซั่นมันสิมีสิทธิ์
แต่ว่าเราบีบแล้วก็เซาเนาะ
มันสิเซาแต่อันนี้นี่มันเป็น มันกระลันแหละเอาง่ายๆซะอ่ากระลันคือคือเอ็นเอ็นงัวเอ็นยางนะพี่น้องแข็งๆแบบซั่นแหละ
เนาะ
บัดนี้มันลงยากบัดนี้ เปอร์เซ็นต์แบบซี่นี่ น่าจะเกี่ยวกับเป็นมะเร็งมะหยังบ่จักเนาะ เป็นมันเป็นมะเร็งนี่ก็ ง่ายได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
โอ้เนาะ ก็คือทาง เอฟ ซี แนะนำมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีทางเดียว แต่ว่าอยากให้ดีให้เศร้า มีแต่มีแต่ตัดแข้ง
ตัดทิ่ม
ตัดทิ่ม ตัดทิ่มตัดออกไปสิได้อายุสิได้ยืนอีก มันสิได้ อ่าอันนี้นี่ไว้หึงบ่ได้อีกได้นี่มันสิลามอีกได้นี่
เวลาเจ้าย่าง
นะ
อืม
นี่เจ็บบ่
เจ็บนะ
ไรในแมลงวันน่ะ
แมงวันกันเนาะโพดได้นี่โอ้น้ำนองพุ่งแตกจากรถนี่
นะ
ตอนนี้ก็บวมนั่นนะบ่เสียง
ฮะ
นี่นี่
นี่เบิ่ง
มันอ้อมเบิดอันแหละ
ตอนนี้ก็มีอีก
หมดแล้ว
อืมมันอ้อมเบิดเลยได้เอาง่ายซะอ้อมเบิดเลยหม่องตีนแล้วนี่ ก็เลยเพเลย โอ้ เนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ตามเพิ่นก็บอกทางบ่เสียงอยู่ได้แอมมอดอ่าแม่นมาก็มีแต่ว่า มีทางเดียวมีแต่ตัดออก เนาะยกตัวอย่างก็คือเคสของทางที่ใต้อย่างไรที่เราอยู่ ที่ทางบ่เตียงฝากเงินไปให้เราเด้บ่บุญ
เออสิบแปดล้านบ่เนาะ
อ่าสิบแปดล้านอันนั้นก็เป็นแบบคือเจ้านั่นแหละเราก็ตัดขาขิมได้
นะ
เดี๋ยวนี้เศร้าเลยเด้เดี๋ยวนี้สบายแล้วเดี๋ยวนี้
นะ
หายห่วงแล้วเดี๋ยวนี้นะพี่น้องนั่นเป็นอีกเคสนึง
ตัดนี่ใส่ ยังอีก
เขาบ่ฮู้นะหมอเพิ่นแหละตัดก็ตัด
อ่า
ออกเบิดแล้วแต่ว่าเขาบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังใดแหละ
อืม
อ่า แต่ว่าถ้ามีผู้ใหญ่ซอยเจ้านี่แบบ เพิ่นให้ไปตัดแข้งเช่นนี้เจ้าสิไปอยู่บ่
ไป
สมมุติได้ตัดตัดเลยนะ
เลย เลย
ไปอยู่แม่นบ่
เลย
ถ้าบ่ตัดออกมันก็สิเป็นแบบซี่แหล้วพี่น้องเอ้ย เป็นแบบนี้ตลอดปีตลอดไป
ทรมานนะ
อ่าทรมานตัดออกไปแล้วนี่ก็เซาเนาะคืออ้ายอันที่อันนั้นน่ะทางบ่เตียงเพิ่นบอกว่าเสียงอยู่มื้อวานมื้อก่อนนี่พี่น้องเอ้ย
เลย เดี๋ยวนี้แผลเซาไปแล้ว
เซาไปแล้วเราก็สบายปกติบัดนี้หาเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้อยู่ให้กิน
นะ นะ
สบายแล้ว คือว่ามันบ่มีต่อมีบาดแผลเจ็บเป็นจังซี่เด้พี่น้องมันมันก็เซาแล้ว อันนี้คือกันอันนี้กัน มีทางเดียวนั่นแหละ
มาบัดนี้จักลูกจักแม่บัดนี้พี่น้อง
เนาะ
เดี๋ยว
มาตอนนั้นว่าเห็นลูกย่างได้แล้วมีแรงแล้ว
เฮาก็นอนตรงห้องหมอแล้วคิดฮอดมันนั่นแหละ
บ่ มาที่แรกนั่นเห็นลูกนี่ พอเสียงนี่กับทางบ่บุญมานี่ทีมงานมาเห็นนี่ก็ยังดีใจเลยพี่น้อง
อ่า
อ่าพอพอเสียงให้
เฮาก็นอนอยู่ห้องหมอก็เฮาคิดฮอดมันเจ็บตีนนี่
ให้ให้น้องเออ เพราะว่า มันมันเศร้าเลยเด้ตอนนี้เราย่างมาพี่น่ะเศร้าแต่มาบัดนี้บัดว่า
นะ
เป็นแผลอีก
ระวังเด้อแมงวันว่ามันขี่ใส่เด้อ
นะ
อื
เป็นน้องจ้อเด้อ
มโพดเด้นี่เนาะ โดยอันทางอีหล่าน้องใบเด้อันไปเฮียนอยู่บ่ล่ะเจ้าก็
โดยไปเรียน
อืม โดย สิผู้นี้แหล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะเพิ่มภาระหนักในทางน้องใบนี่ พอผู้นี้ก็เจ็บ แม่อีกบัดนี้ทางอ้ายใหญ่ได้เป็นจังได ไปฮอดไสกันแล้วคำเรียน
เลย
หนังสือ ยังเรียน
มันเมื่อเมื่อกับอีก
ฮะ
มันเมื่อแล้วอยู่นี่
เพิ่นมาเยี่ยมมายามเจ้าอยู่บ่
โดย
อืมตอนนั้นก็ค่าเฮียนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เลย
อ่าเป็นอ้ายใหญ่หมู่ซ้ำบัดนี้ก็ค่าเฮียน อ่าทางนี้ก็เบิ่งบัดนี้นี่จักหน่อยนี่วันจันทร์นี่ก็ไปเฮียนอีกนี่เนาะน้องใบ
โดย
อ่าทางนี้นี่ก็สิ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำ โอ้ยเนาะน้องบิ๊ก น้องบิ๊กนี่กินยาอยู่มันบ่ตอนนี้นะ กินยาทานยาอยู่บ่
กินยาอยู่ กินยาทันหมอบอก
อื
ให้
ม เอาเสยเนาะเดี๋ยวจังค่อยไปเอาอันของฝากมาให้เราไปหน่อยมีแต่อัน เดี๋ยวอันเพิ่มเติมมีแต่ให้รักษาทำความสะอาดเด้อเด้อ
เลย
จะให้ไปหม่องที่มันสกปรก เป็นพวกแผลพวกหยัง อ่าติดมือติดตีนจังซี่มีเชื้อมีหยังไปบายแล้วมันมันสิมีเชื้อรากิน มันสินานเซา เนาะ
โดย
โอ้ดูอ่ะสำหรับทางแม่ต้องสมใจเรื่อง บาดแผลนี่ก็เดี๋ยว จังว่ากันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มาอัปเดตถามไทยเบิ่งก็ อัปอาการก็ คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาง่ายๆซะ คือเก่าเด้อเนาะเอ้ยเนาะ
โดยคือเก่า
มันก็บ่ได้แบบว่าแบบว่าหยังเลยนะพี่น้องเอ้ย เนาะเอามีแต่ว่าถ้ามีทางเดียวพี่น้องเอ้ยถ้าอยากให้ดีให้เซาก็มีแต่ตัด ตัดนี่ก็จำเป็นกับผู้ละ อ่าทางแพทย์หมออยู่ทาง อ่าไปมุกดาหารเลยซะเนาะเอาง่ายๆซะพี่น้องเพิ่นก็ให้คำแนะนำไปหม่องจบเลยว่าซั่น อ่าถ้ามีงบพี่น้องเอ้ยเนาะถ้ามีบ่มีก็จังว่ากันแล้วบัดนี้เจ็บปวดจังซี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางหมู่เชียงและก็ทางทีมงานก็มีแต่ อ่าซอยเท่าที่ซอยได้
เลย
เนาะแต่ว่าถ้าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นดีความชอบอีกก็ มีแต่ว่าไปหม่องจบเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอนำกันกับทีมงานหลายๆคน อ่าทั้งลูกทั้งแม่นักทั้งกันเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนี่ย เรียงกันสลายอยู่ อ่าน้องสมใจเนาะ
เลย
แล้วก็น้องใบ
เลย
อ่าน้องบิ๊ก
เลย
แล้วก็ผู้นี้ชื่อ
เบน
ชื่อเบน
เลย เลน
เลน
เลย
อ่าเดนนี่คือโอ้ลูกด่านเดนได้ได้นี่เนาะ เออ เออเออเออ อ้าวพี่น้องเอ้ย
อันนั้นแหละ
เอาโอเคเนาะเดี๋ยวถ่ายอยู่นี่ก่อนเอาน้องใบมานำมาเสียงก็ได้ อย่ามาเอาเครื่องก่อน
อะไรก็อวดพอดนี่อ่ะ
อืมมาละ
ยิงช็อกกัน
เนาะปวดแล้วนี่
อื
<laughs> เออ น้องใบนี่แหละพี่น้องเอ้ย
Ai.
เมื่อยอยู่บ่แต่ละมื้อ
เมื่อยบ่ล่ะ
เมื่อยบ่
หนึ่งอันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำนี่เจ้าบ่เป็นคนเฮ็ด
โดยคอย
ไม่แต่เจ้าน่ะเนาะ
โอ้ย
หนึ่งข้าวให้น้ำให้อยู่ให้กินห้องครัวเพิ่นก็เฮ็ดตะอ้ออยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่น้อย
Nó biết rai.
แล้วก็หน้าตาจบเจือได้พี่น้องเนาะเบิ่งคือคนอ่า
คนแขก
แขกเนาะ
คนแขกคือคนแต่คืออยู่ฝั่งไทยเฮากับเพิ่นสิฮ้องคือคนลูกอบังซะ
Bảo
ประมาณนี้แหละ
ตาจบเจือได้เนาะงาม
เออ
เช่า
เรียนฮอดปใดแล้วนะ
พอห้า
อ่ามือปีหน้าก็มหนึ่งแล้วเนาะ
อ่าหนึ่งแล้ว
ที่เห็นกระตานอุ้ย
อืม
มหนึ่งเรียนไกลบ่
ไกล
คืออ้ายสมใจน่ะบ่
เออ
บอ Thì nhị đến là tay mà vô mơ chan thể là ba la
ม หนึ่งอยู่ไส
อืม
ไกลกว่าม ปห้าอีกเนาะ
โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย น้องใบ เอาเนาะเบิ่งก่อนมาพี่ละ
อ่ะ
เอา ย้ำมาก่อนเลยเจ้าเด้อ
Nó nhô rồi xíu.
อึ๊บอ้า
ไป
อึ๊บ
Đi vào tao ai.
เอาละมาพี่เจ้าน่ะ
Ờ, tôi đi lại.
อ่ะ มี
Là bộ siêu nhau thì
อืม
bộ siêu
นี่แม่นอิหยังอันนี้พี่น้องเบิ่งก่อน
nó long
อืมอันนี้นมเนาะ
chưa bao siêu nhau đây học
นะ เป็น นมอะไร
bao tiêu không gì long hả
อ่ะ ใส่เอาสิเบิดแล้วมั้งบัดนี้เนาะมีแต่นมบำรุงนะ
ฮะ ฮะ ฮะ
Ai à biết.
กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้ล่ะ
Rồi
กินแล้วเออได้ยังกิน ฮะ
ผัก
อิหยังนะ
ผัก
กินผัก กินแต่ลวกผักแท้นี่มายามใดกะ
ไป ไปไปลาว ไปไป
เนาะ
ว้าวดูสิแรกเลย ไปกิน
Là
เออ
เฮ็ด เฮ็ดดี อ่ะ
มา
kết rồi kết này.
อ่ะหมอน้อยนี่ก็ได้
กินผัก
Bên này.
เจ้าอ่ะ
อ่ะก็ยิง
Ai ha biết ờ.
โอ้ไปนั่งน้ำแม่เจ้าพุ่นเลย
มันมันไปใจตะเบา
Ai cái này
ปล่อยเลย <laughs> ล่มได้นักได้ฮะ
ừ, ai biết có bói ok.
ชอบ
อ่ะ ไปค่อยๆละ
ยัง
อืม
Nó này.
อึ๊บ
Thử bát là bên này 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 này
แน่
không sao không được.
ออกกำลังกายออกกำลังกาย <laughs> เออ
Nó là
Hồ lý
นั่งอยู่นี่แหละเป็นอะไรขึ้นเทิงเฮือนเรามันมันมืดโพด
bà nhau
เอานี่แหละเนาะ
này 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 này
bà
เออ
này
เอาเอาวางชิดแหละอย่างอันนี้ มีในห้องอยู่
ừ ừ
เนาะพี่น้องไอ้โพดแท้นี่
ừ ai gì ai
อืมอืม ทางน้องบิ๊กนี่ก็แล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิได้ร่ำได้เรียน
แล้วยัง
อ่าเจ็บอีกบัดนี้เนาะ พยายามออกกำลังกายเด้อ
เลย
ทั้งแม่และลูกเด้อบ่ให้นั่งอยู่เทิงเฮือนนั่ง
เลย
อ่าเฮ็ดคดงอดอยู่ได้มันสิเอ็นมันสิ มันสิบ่ขยับขยายแล้วมันสิงอดเด้
เลย
เดี๋ยวเวลาเจ้าย่างถึงนานทีเนี่ยมันสิปวด พยายามย่างเนี่ยแถวเดินในเฮือนเจ้ากว้างอยู่ ย่างเลาะหวนแถวนี้ออกกำลังกาย นะอีดอกเนาะ
เลย
อันน้ำได้เป็นนี่ได้ใช้งานได้ปกติคือเก่าอยู่บ่
เลยคือเก่า
อืม
ได้ก็ไม่เลย
โอ้ย
เปิดได้ท่าละ
อืมมันยังแห้งคือเก่าอยู่ดอกเนาะ
เลยนะ
อืม โดยโดย เอาพี่น้องเอาตอนนี้นี่เบิ่งนี่มีแต่ว่า ทางน้องใบอันนี้ก็ยังบ่ทันเฮ็ดอิหยังหยังเลยนี่
เลย
นั่งดูดมืออยู่
ไปเล่นตลอดนี่
เออทางนี้ก็
หักแรกกันนี่
เออยังบ่มีหยังเลย
ขี้ดื้อ
เออเบิ่งได้ช่วงผมแน่ผู้
<laughs>
อันไผตัดผมให้
เฮาแหละตัดบ่มีไผตัด
ตัด
แม่แหละ
แม่ตัดผมให้ลูก
เลย
โอ้
<laughs>
คักนี่ดอนี่มึงไง คักเพราะเป็นกันเนาะ แน่นอนนี่ดอนี่ โอ้เอากรรไกรนี่บ่เอ้ยตัดนะ
โดย
อื
บ่มีจักรมีแม่ก็หาตัดเอง
ม โดย
บ่มีไผตัดอันน่ะ
อืม เอาเอาซะเนาะพี่น้องเอ้ย
เลย
อัน เดี๋ยวเฮาสิเดินทางก็ได้บัดนี้เด้อมีเดี๋ยวจังว่ากันบัดนี้เนาะมื้อนี้แวะมาเยี่ยมมายามอัปเดตอ่าให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นได้รับได้ชมเบิ่งนำกันอาการเขาก็ยัง
เลย เลย
คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะจักสิเฮ็ดจังใดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเฮามีทางเดียวมีแต่ว่าไปหม่องจบเลยเนาะแต่ว่าอ่างบประมาณเงินเฮาพอพี่น้องเอ้ยเนาะ เออทั้งลูกทั้งแม่ อ่าพร้อมแน่กันนี่แล้วทั้งน้องใบนี่สิภาระเพิ่มบัดนี้พี่น้องเอ้ยเมื่อยแล้วเราจักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำอ่าห้องครัวห้องหยังแม่นบ่ล่ะ
อืม
เอาสู้ๆเด้อล่ะเด้อ
อ้าวป้าจัน
เออ
ไปพอดเนี่ย
เอาสู้เอาเนาะ
เลย
อืมเอาสามีแต่ว่าเดี๋ยวบ่เชียงเดินทางก่อนมานี่เด้อ
เลย
โดย อัน ฝากขอมกขอบใจทั้งแม่เพิ่นแน่
พุทธรา
อ่าอวยพรอวยชัยให้แม่เพิ่นแน่
ไปเด้อเนอะเรื่องเนี่ย
อ่าแม่ที่เพิ่น ที่นำพาไปห้องหมอล่าสุดนี่แหละที่เขาพาเจ้าไปหั่นเด้อมื้อนี้แนวอยู่แนวกินอันเนี้ยเป็นมาม่าปลากระป๋องนี่แหละเด้อให้ทั้งลูกกับทั้งเจ้าอันเนี้ยเนาะอันนี้ก็เป็นปัจจัยของทั้งแม่เพิ่นเด้อ
เลย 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 เลย
โดย
เดี๋ยวตรา
เอ้าอวยพรอวยชัยให้ทั้งแม่เพิ่นแน่
เอาไปเนี่ยเอาผ่อนอยู่ตรังก่อนตัว
โดย อ่ะน้องใบก็ได้น้องล่ะ
น้องใบก็ได้อ่ะน้องใบ
อ่า
เอาผ่อนมัน
อ่ะนมมือเด้อนมมือเบิดทุกคนน่ะมองกล้องทางบ่เสียงนี่เด้อ
มา เอามาเลย
โดยเอาล่ะ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านที่ ที่มาช่วยให้มีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ช่วยหลานมามาส่ำใดให้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าสาธุ
อืมเอาพี่น้องเนาะ อ่าบ่เสียงขอไม้แน่นะบัดนี้ อืมเอาเนาะมีแต่ว่าพากันเก็บเมี้ยนเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
อ่าเก็บเมี้ยนบริวารรักษาไว้เนาะ เออ จังว่ากันพี่น้องเอ้ยทางบ่บุญก็มาเด้อเนาะทางบ่จันทร์นั่นแหละเออ อ่าตามหลังกันมาเดี๋ยวเพิ่นสิเข้ามาหาซุมเจ้าอยู่เด้อทางบ่จันทร์
โดยขอบใจอยู่ดีมีแฮงนะ
เนาะเป็นอาการจังใดก็บอกเพิ่นไปเด้อ
โดย
อ่ามันบ่ดีบ่เซาก็เฮ็ดจังไดซะเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย อ่าบ่เสียงก็คือเว้าน่ะบ่แม่นหมอมีแต่ว่าเป็นในนามสะพานบุญเฮ็ดเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ย
โดยเฮาก็ดีใจจะมาน้องเอ้ย
มี อืม มีแต่ว่าสุดก็คือเฮาเว้านั่นแหละพุ่นแหละ ไปมุกคือ
โดย
เอฟ ซี บอกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ เอาน้องบิ๊ก โอเคเด้อล่ะเด้อสู้ๆเด้อ ให้หายให้เซาไวๆ โอ้ยเนาะว่าสิเห็นเพิ่นแล่นมาใส่ชุดนักเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มาว่ายังเจ็บอีกเนาะ อืม เออเอาพากันเมียนบุรบัดอันอยู่ในกินเด้อน้องไหว
โดยขอบใจหลายคุณครับ
เออเอาเอ้ยสบายดีเอ้ย
สบายด
โดยทางน้องๆอ่ะขอเสียงกลับก่อนมานี่เด้อ
ี เลย เลยสุขภาพแข็งแรงเด้อน้องเด้อ
โดยเอาสู้ๆเด้อ
เลย
อ่าเนาะอืม อืมเนาะพี่น้องเอ้ยอ่า อันนี้นี่ บ่มีท่อเนาะเพิ่นเปิดมาแบบซี่เด้อนี่ ถ้าใส่ของงอแล้วเฮ็ดเฮ็ดก๊อกแล้วก็เปิดอันสิก็สิไคอยู่เนาะ มาเบิ่งห้องครัวเราอีกก่อน ห้องน้ำนี่คืออาบอยู่นี่เด้อนะเนาะ อาบไหลนี่เด้อนี่ป้าเบิ่งในเสื้อเจ้ามาเก็บเด้อล่ะเด้อ มันเปียกเด้อเด้อ สิบ่มีใส่เด้ เออ
ลองแล้วบ่เสีย
ป้า
ลองแต่มีทางสานนะ
หางแตนบ่ ใส่อยู่ตาตุ่มเบ้งเลยนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละเนาะ อืม เอาโอเคพี่น้องเนาะมีแต่ว่าก็ อ่าอัปเดตรับชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ที่มาที่ไปกับอาการ อ่าทั้งแม่และลูก เนาะแม่นี่ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ดีแต่ตอนดีแต่ว่าตอนใช้ยาอ่ากลับมาแล้วก็ มันบ่เซาพี่น้องเอ้ยคล้ายๆว่าแผลมันบ่ยุบ อืมบ่ยุบเลยแหละพี่น้องเอ้ยมันก็ได้แบบว่า บ่หายบ่เซาเนาะ อืมเอาอย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจทางครอบครัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็ทางน้องบิ๊กนำพี่น้องเอ้ยอาการก็เริ่มอีกแล้วทางน้องบิ๊กก็เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย อืมๆเอาเนาะมีแต่ว่าก็ จังว่ากันบัดนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับทางเคสนี้พี่น้องเนาะอ่าบ่เสียงในนามสะพานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องขอบบุญขอบคุณ อ่าทางแม่ใจดีเด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องอยู่ทางแคนาดาพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่เสียงได้ซื้อ อ่าอาหารการกินแนวอยู่แนวยากเนาะบ่ว่าสิเป็นมาม่าปลากระป๋องแล้วก็นมพร้อมด้วยกับข้าวเนาะมามอบให้ทางครอบครัวเพิ่นอ่าพอได้อยู่ได้กินอ่าบำรุงร่างกายเนาะอาจังใดก็ขอให้แม่เด้อเนาะปีใหม่นี้ให้มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ แม่เฮ็ดทิแม่เฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้ราบให้รื่นเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นทุกสิ่งทุกประการเด้อเนาะสาธุพี่น้อยเนาะเอาบ่เสียงลาพี่และน้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันไปเบิดสุขุสุคนก่อนพี่น้องเนาะ ไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าเลยพี่น้องเนาะอ่านอนนำกันอีกคืนนึงมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้กลับเนาะตอนแรกว่าจะกลับเลยพอดีมีทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ได้อ่าเห็นทางเคสเนาะ อ่าทางบ่บุญนำแล้วก็ทางบ่เสียงนำนั่นแหละพี่น้อยอ่าฝากเงินมาก็ได้แบบว่า ย่านบ่ท่วงบ่ทันนะนะพี่น้อยแต่เราว่าสิกลับมื้อนี้ก็เลยบ่ทันซ้ำเนาะเอาเป็นมื้ออื่นอ่าทีมงานก็อยู่นำกันเบิดนั่นแหละพี่น้อยเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันเบิดสุขุสุคนพี่น้อยบ่เสียงลาไปก่อนไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าเลยพี่น้องเอ้อไปก่อนพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยสบายดี ไปเด้อบ่บุญ สบายดีพี่น้องเนี่ยหุ่นยนต์นะว่านะ
คือคนเล็กเนาะ
เนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
คนเล็กแค่นี้
อ่านห้องบตีงเลยดิ
คืออยู่ คือคนตาบอดคนตาบอด
คือตาบอด เอาเอาเอาลาพี่ลาน้องก่อนเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย